สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ในช่วงค่ำที่ผ่านมาราคา bitcoin เกิดแรงเทขายอย่างรุนแรง ทะลุโซน 60,000 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญ ลึกลงไปถึง 57,000 ดอลลาร์ครับ นั่นเป็นจุด liquidation ที่สำคัญทำให้นักเทรดสายฟิวเจอร์ทั่วโลกกว่า 90,000 ราย พอร์ตแตกจำนวน 330 ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งถือว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา ส่วนตัวผมเองกับกลุ่มเทรดของผมก็โชคดีนะครับ ว่าผมเองได้วางแผนการเทรดไปแล้วว่า จุดตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีแท่งเทียนหรือสัญญาณในการกลับตัวเลย ฉะนั้นแล้วเราก็ทับมือกันไปก่อน และที่สำคัญผมก็ได้ย้ำเตือนไปในคลิปเมื่อวานนี้แหละครับว่าให้โฟกัสสัญญาณในการกลับตัวให้ดี และยังมีสภาพคล่องที่โซนด้านล่างที่เพื่อนๆจะต้องระมัดระวัง ส่วนใครที่เข้าเทรดไปและพอร์ตแตกไป ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันครับว่าเราจะไปกันต่อ ตอนนี้สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ ไปรับฟังพร้อมกันเลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 28 เดือน 8 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ ก็จะเห็นได้ว่าในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ กับการที่ราคา bitcoin ปิดหลุด 60,000 ดอลลาร์เนี่ยนะครับ ก็นักเทรดทั่วโลกกว่า 90,000 รายนะ ก็พอร์ตแตกจำนวน 300 กว่าล้านดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ส่งผลทำให้ครับราคาได้มีการร่วงลงมาครับ และก็เกิดการ buy the dip เกิดขึ้นนะครับที่บริเวณการร่วงลงมาที่ปลายไส้เทียนล่าสุดหรือราวๆประมาณ 57,000 58,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังข้อมูลเพิ่มเติมครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ให้ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับ ใครที่เพิ่งรับชมก็ฝากกดติดตามหรือ Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับเพื่อนๆ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ก็เห็นได้ว่าอย่างคลิปล่าสุดผมก็ได้บอกไปแล้วนะว่าการหลุด 63,000 ดอลลาร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องดี และก็ได้เวลาเคลียร์นะครับสำหรับสายซิ่งแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งการปรับตัวลงมาดังกล่าวครับเพื่อนทำให้ Fear and Greed Index เนี่ยจากช่วงเมื่อวานที่อยู่ในภาวะปกติหรือประมาณ 44 นะครับกลับสู่สภาวะที่มีความกลัวอีกครั้ง ผมได้บอกเพื่อนๆไปแล้วว่าใครที่จะหาจุดหรือโฟกัสในการเข้าเทรดอาจจะรอให้ราคาร่วงมาอีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับว่า Fear and Greed Index เนี่ยปรับตัวเข้าสู่สภาวะที่มีความกลัวหรือเปล่า ถ้าปรับตัวเข้ามาอยู่ในโซนนี้แล้วเนี่ยก็เป็นจุดที่เราจะได้เปรียบ เพราะว่าเราจะไปขายณจุดที่มันมีความโลภเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตามสถิติเองแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างได้เปรียบเหมือนกัน ซึ่งอย่างเมื่อวานนี้นะครับผมได้บอกเพื่อนๆกลุ่มเทรดของผมไปแล้วครับว่าเริ่มลงแล้วนะครับแต่แท่งไม่สวยให้รอต่อไปนะครับให้รอแท่งสวยๆแล้วผมก็ได้บอกไปแล้วครับว่ารอแถวๆ 56,000 ดอลลาร์นะครับซึ่งยังไม่ได้ลงมาถึงเลย แล้วผมก็บอกว่าไม่ต้องรีบช้อนนะครับลงได้อีกนะครับก็ยังลงได้อีก และผมก็มีการอัปเดตข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนะครับรวมถึงแผนเทรดที่เราจะเข้าเทรด spot กันไปว่าเราจะเข้าจุดไหนนะครับ ซึ่งใครที่ไม่ได้มั่นใจครับว่าจะเข้าเทรดจุดไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถสมัครผ่านลิงก์ OKX ของผม แล้วเข้ากลุ่มเทรดของผมได้แบบฟรีๆเพื่อนๆ support ผมได้แบบง่ายๆแค่นี้เท่านั้นครับแล้วก็วันนี้ครับเราได้มีการเข้าเทรดในฝั่งของ altcoin กันไป ก็จะเป็นในฝั่งของเหรียญ WIF นะครับซึ่งผมก็ได้มีการบอก setup ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเราเข้าเพราะอะไรเหตุผลต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญ WIF นะครับที่เรา run trend กันมาเนาะแล้วผมก็ได้เก็บกำไรไปแล้วนะครับก็มีเพื่อนๆเข้าเทรดกันมานะครับอันนี้ก็เป็นไม้ของผมและก็เป็นไม้ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับฉะนั้นเราใครที่อยากอัปเดตแผนเทรดไปกับผมแบบฟรีๆเพียงแค่สมัครผ่านลิงก์ OK ของผมที่อยู่ใต้คลิป หรือจะสแกน QR code หน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับ และก็ทักไลน์มาหาผมได้เลยเนาะผมจะดึงเข้ากลุ่มเทรดนะครับโอเคเรามาต่อในฝั่งของการนับ wave กันบ้างครับการที่ร่วงลงมาในวันนี้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับสายที่เขานับ wave กันนะครับว่ามันมีการย่อลงจบขา 2 ได้เช่นเดียวกัน ก็จะเป็นราวๆ Fibo ที่ 1.618 ครับเพื่อนๆก็จะอยู่ตั้งแต่ประมาณ 58,000 ลากยาวไปถึงประมาณ 54,000 ดอลลาร์นะครับก็รอโฟกัสสัญญาณในการกลับตัวแถวๆนี้นะครับก็คือตั้งแต่ช่วงปัจจุบันลากยาวไปจนถึง 54,000 ดอลลาร์นะครับก็แน่นอนครับในคลิปเมื่อวานนี้ผมก็ได้ย้ำเตือนไปแล้วครับถึงในฝั่งของ Open Interest หรือการใช้สัญญาณฟิวเจอร์ในการเข้าเทรดของนักเก็งกำไรระยะสั้นที่มันค่อนข้างร้อนแรงนะครับก็มักจะเกิดการเคลียร์สภาพคล่องอยู่เสมอนะครับและก็วันนี้เกิดการทิ้งดิ่งลงมานะครับก็ทำให้นักเทรดทั่วโลกเนี่ยพอร์ตแตกจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้เข้าเทรดเนาะและก็ Open Interest เนี่ยกำลังปรับตัวลดลงแล้ว Funding Rate กำลังเริ่มกลับมาติดลบแล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ยระมัดระวังในการ rebound ของราคา Bitcoin แต่ราคา Bitcoin จะกลับตัวได้จริงๆหรือยังเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้ฟังนะครับและเพิ่มเติมครับสำหรับใครที่อยาก support ผมนะครับผ่าน YouTube Member ก็สามารถกดสมัครได้ครับหน้าช่อง YouTube ของผม ตกเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับข้อมูลวันนี้ผมก็มีการอัปเดตมุมมอง spot ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมได้มีการอัปเดตบอกไปนะครับเช่นเดียวกันนะครับว่าไม่รีบช้อนนะครับยังลงได้อีกเนี่ยผมก็ได้อัปเดตบอกไปใน Discord เช่นเดียวกันนะครับและก็ในฝั่งของแผนเทรด WIF นะครับวันนี้เราก็ได้เข้าเทรดกันไปเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นมุมมองของ Bitcoin นะครับที่ผมอัปเดตไป และก็จะเป็นในฝั่งของเหรียญ WIF นะครับล่าสุดนะครับที่เราเข้าเทรดกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นแผน WIF นะครับที่ผมได้เข้าเทรดไปในวันนี้นะครับฉะนั้นแล้วครับใครที่อยากเทรดหรือวางแผนการเทรดไปกับผมก็ support ผมได้ทั้ง 2 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครผ่านลิงก์ OKX หรือการสมัคร YouTube Member ก็ได้เช่นเดียวกันครับเรามาอัปเดตกราฟกันเลยนะครับ ซึ่งในคลิปล่าสุดนะครับผมก็ได้บอกไปแล้วว่าจับตารอดูดีๆนะครับแถวๆแนวรับสำคัญบริเวณโซน 61,000 หรือประมาณ 60,000 ดอลลาร์ ตรงนี้จะต้องมีสัญญาณในการกลับตัวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลากหลายคนที่เขาได้มีการเปิด position ในฝั่งของขา long บริเวณแถวนี้ไปเนี่ย เรามองว่ามันเป็นในฝั่งของการ break ascending triangle นะ ซึ่ง ascending triangle เนี่ยเป็น pattern สามเหลี่ยมที่จะไปต่อเนาะ ก็คือแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แต่ที่ผมไม่ได้เข้าเทรดเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าผมไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรเลย ในการกลับตัวแท่งเทียนในการกลับตัวก็ไม่มีเลยนะครับ ผมก็เลยอัปเดตบอกเพื่อนๆกลุ่มเทรดของผมไปว่าไม่ต้องเข้าเทรดนะครับ ให้ทับมือรอไปก่อน ซึ่งจริงๆแล้วคนที่เขาเข้าเทรดไปมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ มันก็เป็นจุด RR ที่ค่อนข้างได้ลุ้นเหมือนกันแล้วครับ การร่วงลงมาในตอนนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการปิดหลุด ascending triangle หรือมองเป็นการ fake out อีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ครับแท่งเทียนที่มันเกิดขึ้นบริเวณแนวรับสำคัญที่ Fibo 0.382 เนี่ยนะครับ เพื่อนๆหลายคนคงจะตั้งคำถามว่านี่จะเป็นการกลับตัวได้จริงๆไหมและมันจะกลับตัวได้หรือยังนะครับกับการร่วงลงมารุนแรงแบบนี้ ผมก็ต้องบอกว่า ผมไม่ได้มั่นใจ แต่ก็มองว่าแถวๆนี้ไม่ควรไปไล่โฟกัสในฝั่งของขา short แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรถึงไม่ควรไปไล่ราคาในฝั่งของขา short ครับ ว่า1ครับเราติดในฝั่งของแนวรับสำคัญในภาพระยะสั้นติด Fibo ที่ 0.382 สังเกตได้ว่านะครับ Stochastic นะครับกลับมา reset ที่โซน oversold อีกครั้งหนึ่งแล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ยจะไปไล่โฟกัส short หรือขาลงตรงนี้เนี่ยค่อนข้างไม่ได้เปรียบ นะครับ จากนั้นครับเหตุปัจจัยต่อมาทำไมถึงไม่ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าราคามีโอกาสที่จะเกิดการ rebound ปรับตัวขึ้นไปได้ ก็คือจะขึ้นไป test แถวๆจุดที่เรามีการปิดหลุดลงมาเนี่ยนะครับก็คือประมาณ 62,000 63,000ดอลลาร์นะครับต่อมาครับทำไมล่ะครับแอดถึงจะต้องมีการ rebound ปรับตัวได้ด้วยนะครับหนึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไปก็คือในฝั่งของ Stochastic RSI ที่ปรับตัวลงมาโซน oversold ฉะนั้นแล้วก็มองว่ามันเป็นแรงขายที่มากจนเกินไปแล้วนะครับในภาพระยะสั้น 2 ครับเหตุผลสนับสนุนนั่นก็คือในฝั่งของ on chain นะครับเห็นได้ว่า funding rate มีการปิดติดลบครับหรือนักเทรดเริ่มมองลงกันมากขึ้นแล้ว ถ้าวาฬหรือเจ้าต่างๆเนี่ยเขาอยากจะได้ตังค์จำนวนมหาศาลเนี่ยนะครับ เขาจะต้องมีการดึงราคากลับขึ้นไปครับเพื่อเคลียร์นะครับนักเทรดสายเล่นสั้นที่มา bet นะครับฝั่งขา short ณจุดแนวรับสำคัญที่มันผิดจุดตอนนี้ครับและบวกกับอะไรครับ gap ที่มีการเปิดทิ้งไว้บริเวณประมาณ 62,000 ดอลลาร์ ผมก็เลยมองว่านะครับนักเทรดสาย future เนี่ยจะพอร์ตแตกอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเขาไปไล่ short บริเวณแนวรับสำคัญ ซึ่งอาจจะมีการตั้ง SL ไว้แถวๆนี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับราคาอาจจะมีการดีดตัวขึ้นมาบริเวณโซน 62,000 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นจุด liquidation ของนักเทรดสาย future ทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะเกิดภายในเร็วๆนี้นะครับ และราคาค่อยจะมีการย่อพักตัวเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ราคาเนี่ยเกิดความผันผวนเกิดขึ้น และก็นักเทรดเกิดความสับสน เกิดความกลัวเกิดขึ้นมากกว่าเก่าครับ เพราะว่า Fear and Greed Index เนี่ยอยู่ในโซนที่มีความกลัวและอาจจะทำให้นักเทรดเนี่ยกลัวมากกว่าเดิมนะครับ แล้วค่อยเกิดการกลับตัวเกิดขึ้น แต่ว่าผมจะไปเข้าเทรดตรงไหนเนี่ย ผมจะไปอัปเดตกับกลุ่มเทรดของผมเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจก็ support ผมได้ทั้งแบบสมัครผ่านลิงก์ OKX นะครับ เข้าห้องไลน์เทรดแบบฟรีๆได้เลยนะครับ หรือจะเป็นการ support member YouTube ของผมก็ได้นะครับ ก็เข้ามาจอยกันได้เนาะ เรามาต่อที่ on chain กันเลยครับทำไมผมมองว่าอาจจะ rebound ไปถึง 62,000 หรือ 63,000 แล้วอาจจะมีการปรับตัวลงต่อ เพราะว่าถ้าเราดูตาม on chain short term hodl เนี่ย โซน 63,000 ดอลลาร์โดยประมาณเนี่ยนะครับ จะเป็นจุดแนวต้านสำคัญของ on chain และเป็นจุดแนวต้านสำคัญของ demand zone นะครับในฝั่งของเชิงเทคนิคด้วย ผมก็เลยมองว่าอาจจะยังไม่ผ่านในรอบแรก อันนี้ต้องไปโฟกัสสัญญาณการเทรดกันเพิ่มเติมนะครับ เรามาต่อที่ในฝั่งของเหรียญ Doge นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ list ใหม่นะครับ แล้วผมก็ได้มีการอัปเดตบอกไปในคลิปล่าสุดแล้วครับว่าเหรียญนี้เนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ มีกิจกรรมที่ OKX กันด้วยนะครับ ใครที่สมัครผ่านลิงก์ของผมก็มาร่วมกิจกรรมในการเทรดเหรียญนี้ได้ ผมก็ได้มีการเข้าเทรดไปนะผมเพิ่งจะช้อนไปวันนี้เท่านั้นเองนะครับก่อนที่เหรียญจะพุ่ง ผมก็เข้าเทรดไปแถวๆจุดนี้เนาะซึ่งผมก็เลยกะว่าผมอาจจะยังไม่รีบ TP นะครับก็ว่าจะ run trend ไปเลย ถ้าเขาร่วงลงมาแถว low เดิมเนี่ยผมค่อยยอม cut นะยอม cut ที่ทุนเลยนะครับก็กะจะกาวไปก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นไปถึงไหนนะก็จะลอง run trend ต่อไป จนกว่าว่าจะเกิดสัญญาณในการกลับตัวในภาพใหญ่นะครับใครที่ได้ทำตามแผนในคลิปที่ผมได้อัปเดตไปก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับจุดนี้ผมก็ถือว่าเป็นจุดที่ผมเข้าได้ดีพอสมควรเหมือนกันนะครับก็ถือว่าโชคดีด้วยนะที่เหรียญมันวิ่งนะครับมาก็จะเป็นในฝั่งของเหรียญ WIF นะครับที่ผมได้อัปเดตแผนเทรดกับกลุ่มเทรดของผมไปนะครับก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าผมเข้าเทรดไปเพราะอะไรนะครับ1ครับ WIF เนี่ยได้มีการย่อลงมาบริเวณแนวรับสำคัญนะครับจากฟิโบนัชชีนะครับในภาพใหญ่ ก็จะติด Fibo ที่ 61.8 นะครับพร้อมทั้งการย่อลงมาในภาพยิบย่อยนะครับเริ่มเกิดสัญญาณในการกลับตัวใน M15 นะครับก็จะเป็นสัญญาณ bullish divergence ที่มันเกิดขึ้น ราคาเริ่มมีการยก low เกิดขึ้นนะครับซึ่งผมเข้าไปตั้งแต่ จุดนี้นะครับผมเข้าไปเพราะแท่งนี้เลยนะครับเป็นแท่งกลับตัวที่ลงมา test 1รอบนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยเริ่มยก low เนี่ยผมก็เข้าไปจุด TP ก็จะเป็นช่วงปัจจุบันเลยครับซึ่งผม TP ไปแล้ว แต่ผมแอบมองว่าราคาน่าจะมีการดีดตัวไปได้อีกนะครับก็อาจจะดีดตัวไปได้ถึงประมาณ 1.72 โดยประมาณนั่นเองนะครับก็ใครที่อยากวางแผนกับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนเทรด spot Bitcoin หรือภาพรวมของ crypto ต่างๆ ผมจะอัปเดตและพูดคุยสำหรับกลุ่มเทรดของผมแบบ Exclusive อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆสามารถพูดคุยทุกอย่างกันได้นะหลายคนมีอะไรก็แชร์กันในนี้นะครับ ทำได้ง่ายครับเพียงแค่คลิกลิงก์โอเคของผมนะครับและก็ทักเข้ามาผมในไลน์ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะดึงเข้าห้องเทรดนะครับเพื่อเรามาทิ้งท้ายในฝั่งของทองคำด้วยกันนะครับทองคำเนี่ยมีการดีดตัว break high ล่าสุดออกไปเนาะและดันเกิดสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นนะครับก็ทั้งใน time frame 4ชั่วโมงก็เกิดขึ้นด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรเหมือนกัน ผมเลยมองว่าทองคำต่อจากนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะย่อพักตัวเกิดขึ้นเนาะซึ่งการย่อพักตัวเนี่ยผมมองว่าแอบจะวิ่งไปหาที่ low เดิมได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นช่วงแถวนี้เป็น demand zone แถวแถวกรอบประมาณช่วง 2,480 นะครับจนถึงช่วงประมาณ 2,470 นี่จะเป็นจุด TP ในฝั่งของขา short นะครับใครที่ short มา หรือใครที่ยังไม่ได้มีของนะครับผมก็มองว่าควรจะรอให้ราคาเกิดการ rebound ก่อนนะครับในภาพระยะสั้น เพราะว่าเห็นได้ว่าราคาเนี่ยไม่ยอมหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสุดท้ายนะครับและก็ Sto เนี่ยมา reset ที่โซน oversold แล้วก็เป็นจุด short ที่ไม่ได้เปรียบสักเท่าไหร่นะครับแบบนี้นะครับรอราคานะครับ rebound ขึ้นมาแล้วค่อยโฟกัส short แล้วก็จะไป TP จุดด้านล่างนะครับ RR ก็จะค่อนข้างคุ้มมากกว่า ส่วนใครที่จะไปโฟกัสในฝั่งของขาขึ้นนะครับผมก็มองว่าโอ้โหอาจจะต้องรอให้ Sto เนี่ยนะครับกลับลงมา reset ด้านล่างอีกครั้งหนึ่งหรือรอให้ราคาเนี่ยมา test แนวรับสำคัญที่ผมได้พูดไปในภาพระยะสั้นก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมก็ฝากทิ้งท้ายกับ Community Forex แบบฟรีๆเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถมารับสาระความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าเทรดแบบฟรีๆที่มีการแชร์เอาไว้นะครับไม่ว่าจะได้กำไรหรือขาดทุน ก็แชร์ setup ในการเข้าเทรดไว้ให้เพื่อนๆได้ดู เพื่อไปประกอบในการตัดสินใจและก็ไปศึกษากันเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับเรามี EA นะครับในการคำนวณ lot size สำหรับใครที่เทรด Forex อยู่นะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับแบบฟรีๆเพียงแค่เพื่อนๆเทรดที่ aetos นะครับผ่านลิงก์ของผมนะครับก็อยู่ในห้อง Discord เลยนะครับเพื่อนๆก็กดลงทะเบียนผ่านลิงก์หลังจากนั้นเนี่ยก็มาแจ้งรับยศได้ที่ห้อง aetos Member นะครับผมก็จะดึงเข้าห้องเทรด aetos ครับซึ่งผมมีแผนการเทรดอัปเดตในนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสรุปคลิปนี้ก็คือว่า Bitcoin เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะ rebound ปรับตัวขึ้นไปตั้งแต่โซน 62,000 หรือ 63,000 ดอลลาร์ตรงนั้นเป็น gap ที่เปิดทิ้งเอาไว้นะครับและก็เป็นจุดที่อาจจะเกิดการเคลียร์สภาพคล่องของนักเทรดสายฟิวเจอร์อีกครั้งหนึ่งทำให้นักเทรดอาจจะพอร์ตแตกอีกครั้ง และเกิดความกลัวอีกครั้งครับใครที่ไม่ได้มั่นใจก็สามารถเข้ามาจอยกันในกลุ่มเทรดของผมแบบฟรีๆผ่านลิงก์ OKX ได้ครับแล้วก็ในฝั่งของทองคำนะครับก็มองว่ารอจังหวะในการ rebound แล้วก็โฟกัสในฝั่งของขาลงได้เช่นเดียวกันครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ